Gravity.
พอแข่งจบอะทีมอะก็แตกเลย
เป็นสิบวินาทีที่โคตรนาน นานที่สุดในชีวิตเลย
อีกใจไม่เอาอะไรแล้วครับพอ
เมื่อพูดถึงการแข่งขัน Ragnarok Star เมื่อปีที่แล้ว หลายคนคงจดจำภาพความสำเร็จ แต่สำหรับพวกเขาแล้ว เขาไม่ได้ไปสู่จุดสูงสุด
พวกเรากู๊ดบอยมัมมัม
ประสบการณ์แบบนี้คุณจะหาได้จากที่ไหนอีก
ก่อนที่เขาจะเป็นแชมป์อะครับ เขาต้องผ่านพวกเราไปให้ได้ก่อน ถูกไหม
ถึงแม้ว่าคุณจะแพ้ แต่คุณนั่นแหละจะเป็นคนพลิกโพยของคนทั้งเซิร์ฟเอง
ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ผ่านเข้ารอบ แต่คุณก็คือแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นคนอื่นต่อจากนี้ครับ แต่ถ้าพวกคุณไปถึงจุดสูงสุดแล้ว
แต่ถ้าคุณไปถึงจุดสูงสุดแล้ว
ฝากส่งเสียงชัยชนะแทนพวกเราด้วย
ฝากส่งเสียงชัยชนะแทนพวกเราด้วยครับ
ตอนนั้นก็คือชนะเพราะเพื่อนแบกเลย
ตอนนั้นตื่นเต้นมากครับ แต่เพื่อนทั้งทีมผมอะอยู่บนหลังผมหมดเลย
เสียงนักพากย์ดังมาก แต่ผมก็ต้องโฟกัสเพื่อให้มันผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ตอนที่เขาเริ่มนับถอยหลังอะไรที่ซ้อมไว้อะลืมไปหมดเลย ตาก็ต้องไว หูก็ต้องฟัง มือก็ต้องกดสาด skill ไปมา โคตรมัน
ได้ Royal Guard มาด้วยครับตัวสำคัญเลยครับ
ผมเบื่อแล้วครับที่จะเป็นคนดูเลยอยากมาลองแข่งเองบ้าง เรามาถึงรอบเพลย์ออฟได้ มันก็ไกลกว่าที่เราคาดหวังไว้แล้วครับ
เหมือนเราเล่น Ragnarok ในเวอร์ชันที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย สุดท้ายแล้วอ่ะก็คือเราสนุกไปกับมันนั่นแหละ
ผมเอาแต่โวยวายจำไม่ได้เลยครับสิ่งที่ซ้อมมา
ถึงแม้เราจะไปไม่ถึงดวงดาว แต่เราก็ได้เรียนรู้มากมายจากการแข่ง
พอแล้วกับการที่ยืนข้างสนาม ถึงเวลาคุณโชว์บ้าง
Ragnarok Star สองพันยี่สิบห้า Unleash the Impossible ปลดปล่อยความกล้าของคุณ